สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีกับแหล่งท่องเที่ยว unseen ของจังหวัดที่เรียกว่าหุบป่าตาดนั่นเองครับ ให้ดูตั้งแต่บริเวณทางเข้ากันเลยครับ บริเวณด้านหน้านะฮะก็มีพวกร้านอาหารแล้วก็พวกของฝากด้วยครับ เข้ามาด้านในก็จะเจอกับป้ายหุบป่าตาดครับ ด้านข้างก็มี Tourist Information ให้ไปติดต่อครับ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับ อันนี้ส่วนของค่าเข้านะครับ ถ้าเป็นชาวไทยเนี่ยเด็ก สิบ บาท ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาทครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวขอบัตร ขอบคุณ โอเคครับผม
ครับ
ขออนุญาตนะครับ อ่าครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมเรียบร้อยนะครับ รับไฟฉายหนึ่งดวง
ก่อนจะเข้าไปด้านในนะครับเขาจะมีไฟฉายให้คนละหนึ่งกระบอกครับ เพราะว่าข้างด้านในเนี่ยค่อนข้างจะมืดนะครับ ก็อาจต้องมีไฟช่วยสองทางครับ ตรงทางขึ้นนี้ทางก็น่าจะชันเหมือนกันนะครับ เอาละครับ เรามาถึงปากทางเข้าถ้ำกันแล้วครับ โอ้โห น่าจะมืดเลยครับ โอ้ ถ้าไม่มีไฟฉายนี่มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วนะครับ ไม่รู้เมื่อกี้ในกล้องจะมองเห็นด้านในหรือเปล่านะครับ หลังจากออกมาก็จะเจอกับวิวแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินลงบันไดลงไปด้านล่างกันก่อนนะครับ
ก็หนูว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ แต่ว่าหนูว่าก็ก็ก็โยมตัวโยมเลย
วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยจะมีนักท่องเที่ยวมาเดินทางมาเที่ยวกันเยอะเป็นพิเศษนะครับ ระหว่างทางครับก็จะมีคำอธิบายของหุบป่าตาดให้อ่านกันด้วยครับ ก็บอกไว้ว่าอยู่บริเวณเขาห้วยโศก เป็นเขาบริเวณของเขาปลาลานะครับ มีลักษณะพิเศษที่เคยเป็นถ้ำมาก่อน ส่วนบรรยากาศการมาเดินที่นี่ก็จะอารมณ์เหมือนมาเดินอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์ครับ ให้ความรู้สึกแนวผจญภัยได้พอสมควรครับ พาเด็กๆมาเที่ยวที่นี่ก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับ จากบริเวณปากถ้ำนะครับ เดินต่อมาประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็จะเจอพื้นที่แบบนี้ครับ สำหรับในบริเวณหุบป่าตาดนี้เขาก็มีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือมังกรสีชมพูครับ ที่จะพบเห็นได้ในช่วงหน้าฝนนี้เท่านั้นเองนะครับ อ่า ถ้าใครสงสัยนะครับว่า ชื่อต้นตาดหรือตาวเนี่ย คืออะไรนะครับ เขาก็จะมีคำอธิบายไว้ให้ด้วยฮะ บอกไว้ว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงปาล์มนะก็จะลักษณะคล้ายๆกับต้นปาล์มครับ ลำต้นตรงไม่แตกหน่อใบเป็นแฉก ดอกเป็นดอกช่อแยกตัวผู้ตัวเมีย มักจะขึ้นในป่าดิบที่มีชั้นดินลึกนะครับ ตามภูเขาหินปูนทั้งหลายครับ เดินเข้าไปด้านในกันต่อนะครับ บริเวณพื้นที่ทางเดินนี้เขาทำค่อนข้างจะดีเลยนะครับ นี่ครับสำหรับคนที่กลัวพวกตัวทากนะครับ เท่าที่เดินมานี่ยังไม่เห็นเลยนะครับ ก็น่าจะพอทำให้วางใจได้ในระดับหนึ่งเลยว่าที่นี่ยังไม่มีนะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็จะเป็นเสียงแมลงนะครับ โอ้ร้องดังมาก ก็จะปล่อยให้ฟังเสียงธรรมชาติภายในนี้แบบเต็มๆกันเลยนะครับ เดินต่อเข้ามาด้านในประมาณร้อยเมตรนะครับ ก็จะเจอ ด้านในครับ ภายในภูเขาหินปูนที่ค่อนข้างอลังการเลยครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านในครับ จากจุดนี้เดี๋ยวเราต้องเดินผ่านเข้าไปด้านในครับ ก็จะเห็นความสวยงามของหินงอกหินย้อยครับ เราเดี๋ยวเดินต่อเข้าไปด้านในกันครับ เราไปจุดอื่นกันต่อครับ ตรงบริเวณนี้จะเดินค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ แต่พอเดินพ้นขึ้นมาแล้วนี่ตรงนี้ก็จะเดินสบายเลยครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่เที่ยวที่ให้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนที่อื่นจริงๆครับ ที่ไม่ใช่เหมือนแค่มาเดินเที่ยวธรรมชาตินะครับ ที่ไม่ใช่แค่คนที่รักธรรมชาติน่าจะชอบนะครับ คนที่ชอบผจญภัยก็น่าจะชอบด้วยเหมือนกันครับด้านหน้าก็วนกลับมาที่เก่าแล้วครับ มาเที่ยวที่นี่ถ้ามีเวลาสักหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะเที่ยวได้ครบหมดแล้วครับ เรามาเจอป้ายแล้วครับนี่ฮะกิ้งกือมังกรสีชมพูครับ เขามีคำอธิบายไปด้วย บอกว่าหุบป่าตาดแห่งนี้นะครับได้มีการพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ และที่พบได้แห่งเดียวในโลกที่ประเทศไทย พบเห็นครั้งแรกที่หุบป่าตาด ซึ่งนั่นก็คือกิ้งกือมังกรสีชมพู จัดอยู่ในอันดับที่สามการค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลก พบเห็นได้ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเดือนสิงหาคมนะฮะ จริงๆก็น่าจะมีโอกาสได้เห็นนะครับ แต่ในวันนี้เราอาจจะโชคไม่ดีนะครับที่ยังไม่เจอครับ ตอนนี้เราวนกลับมาที่เก่าแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับการมาเที่ยวกันที่หุบป่าตาดนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะฮะ ก็เป็นร้านอาหารแนวคาเฟ่ครับ ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีแต่เป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับ สำหรับที่หุบป่าตาดนะครับ ถ้าใครพลาดไม่ได้ชมกิ้งกือมังกรสีชมพูนะฮะ ด้านหน้าเขาก็จะมีจุดที่เอาไว้ให้เราชมกันได้อยู่ครับ นี่ครับอยู่ในกล่องแบบนี้เลยครับ จากป่าหุบตาลครับ เรามาต่อที่ร้านกาแฟท่ามกลางทุ่งนานะครับ แต่ปรากฏว่าพอมาถึงครับ ร้านเขาปิดครับวันนี้ งั้นเดี๋ยวในคลิปหน้าเราค่อยมาติดตามชมกันต่อนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันนะฮะ สำหรับในคลิปนี้ก็คงต้องลากันเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ